สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวโครงการรถไฟฟ้าในต่างจังหวัดกันบ้าง ที่ล่าสุดการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.เตรียมทุ่มงบประมาณราว เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาท เดินหน้าโครงการรถไฟฟ้าใน สี่ จังหวัดรวด คือภูเก็ต เชียงใหม่ โคราช และพิษณุโลก โดยจะประเดิมรถไฟฟ้าในจังหวัดภูเก็ต ด้วยรูปแบบการลงทุนแบบ พี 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 โดยคาดว่าจะเปิดประมูลในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก่อสร้างในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนอีก สาม จังหวัดก็จะทยอยตามมาติดๆ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ จากมติคณะรัฐมนตรีที่ให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.มีอำนาจในการพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าในต่างจังหวัด ภายใต้แผนแม่บทการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในเมืองภูมิภาค ซึ่งสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนข.ได้ทำการศึกษาไว้เบื้องต้นจำนวน สี่ จังหวัด คือภูเก็ต เชียงใหม่ นครราชสีมา และพิษณุโลกนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายงานว่านายภัคพงศ์สิริกันทรามาส ผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.กล่าวว่ารฟม.เตรียมลงทุนโครงการระบบขนส่งมวลชน ในหัวเมืองภูมิภาคใน สี่ จังหวัด จำนวน สี่ โครงการ คาดว่าจะใช้เงินลงทุนรวม เจ็ดหมื่นสองพันแปดสิบห้า ล้านบาท นายภัคพงศ์กล่าวอีกว่า สำหรับโครงการที่พร้อมที่สุดในตอนนี้ คือรถไฟฟ้าจังหวัดภูเก็ต ระยะทาง สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร จำนวน ยี่สิบเอ็ด สถานี จากท่าอากาศยานจังหวัดภูเก็ต ถึง ห้า แยกฉลอง วงเงินลงทุน สามหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท รูปแบบโครงการมีทั้งระดับใต้ดินและระดับพื้นดิน ซึ่งจะเป็นระบบรถไฟฟ้า ระบบแทรม โดยความคืบหน้าตอนนี้อยู่ระหว่างการเสนอคณะกรรมการ รฟม.เพื่อจะอนุมัติรูปแบบ พี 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 ก่อนเสนอขออนุมัติตามขั้นตอนต่อไป คาดว่าจะเริ่มการคัดเลือกเอกชนได้ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็จะสามารถก่อสร้างได้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เปิดใช้บริการในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ตามมานะครับก็คือรถไฟฟ้าจังหวัดเชียงใหม่สายสีแดง เส้นทางเริ่มจากโรงพยาบาลนครพิงค์ถึงแยกแม่เหียะสมานสามัคคี ระยะทาง สิบห้าจุดแปด กิโลเมตร มีจำนวน สิบหก สถานี วงเงินลงทุนจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท โดยเส้นทางมีทั้งโครงสร้างใต้ดินและระดับพื้นดิน เป็นระบบรถไฟฟ้าที่เรียกว่าระบบไร้เรล ตอนนี้อยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียด และทำแผนงาน พี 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 ตามแผน แล้วก็จะสามารถคัดเลือกเอกชนได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ จะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะเปิดบริการได้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และตามมาด้วยรถไฟฟ้าของจังหวัดนครราชสีมาสายสีเขียวนะครับ โดยมีเส้นทางจากตลาดเซฟวันถึงสถานคุ้มครองบ้านนารีสวัสดิ์ระยะทาง สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร จำนวน ยี่สิบ สถานี ใช้งบประมาณในการลงทุนทั้งสิ้น เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท โดยจะเป็นรูปแบบโครงสร้างระดับพื้นดิน และเป็นรถไฟฟ้าระบบไร้เรล ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียด และการลงทุนในรูปแบบ พี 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 โดยตามแผนรถไฟฟ้าของนครราชสีมาสายสีเขียว จะคัดเลือกเอกชนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเริ่มก่อสร้างในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะเปิดบริการได้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสุดท้ายคือโครงการรถไฟฟ้าจังหวัดพิษณุโลกสายสีแดง โดยเส้นทางเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ถึงห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพิษณุโลก ซึ่งเรื่องนี้คณะรัฐมนตรีก็เพิ่งอนุมัติให้รฟม.นะครับดำเนินการโครงการศึกษาออกแบบรายละเอียด และก็รูปแบบการลงทุน พี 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 โครงการนี้มีระยะทาง สิบสองจุดหก กิโลเมตร จำนวน สิบห้า สถานี มีวงเงินลงทุนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดแปด ล้านบาท โดยรูปแบบของโครงการก็จะเป็นระดับพื้นดิน ส่วนระบบรถไฟฟ้าที่จะใช้ของรถไฟฟ้าจังหวัดพิษณุโลกสายสีแดงนี้นะครับ จะเป็นระบบออโต้แทรม โดยตามแผนจะเสนอขออนุมัติรูปแบบการลงทุนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะสามารถคัดเลือกเอกชนได้ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเริ่มก่อสร้างในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเปิดบริการในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้การลงทุนทั้งสี่โครงการ รูปแบบการลงทุนจะเป็นแบบ พี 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 หรือการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน โดยรัฐจะลงทุนงานโยธา คิดเป็นสัดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเอกชนลงทุนระบบและรับสัมปทานเดินรถ สัดส่วนการลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมืองใหญ่ทั้งสี่เมืองนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวและเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญ ตอนนี้ก็กำลังได้รับผลกระทบจากการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก แนวทางของการแก้ปัญหาระบบการขนส่งทางราง ก็เป็นคำตอบที่ดีนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว ซึ่งเราก็ได้บทเรียนอย่างมากมายจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมาแล้ว ดังนั้นการลงทุนโครงการรถไฟฟ้า จึงเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องรีบดำเนินการ เพราะว่าช้าไปต้นทุนจะสูงขึ้น และการเคลียร์พื้นที่ก็จะยากลำบากด้วย และประการสำคัญการลงทุนโครงการเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ และเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศด้วยครับ